아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까?
สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลวันนี้จะต้องพูดถึงนักร้องปรากฏการณ์นะครับซายนักร้องจากเกาหลี ซึ่งสามารถนำสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วมารวมกันเขาบอกเขาดังได้ เพราะท่าเต้นของเขา เขาแต่งตัวแบบสุดโก้ แต่เขาเต้นแบบสุดบ้า ซึ่งทุกคนสามารถจะเลียนแบบได้นะครับ แต่บทพิสูจน์สำคัญว่าเพลงของเขาดังไปทั่วโลกจริงหรือไม่คือในเอเชียเนี่ยดังไปแน่นอน แต่ในสหรัฐอเมริกาเพลงเขาดังถึงขนาดที่สนามกีฬาในอเมริกาจะเล่นเพลงของเขาได้หรือไม่วันนี้มีบทสรุปครับกับ GANGNAM ในแบบชอทเด็ดสไตล์
강남스타일.
ปาร์คแจซางคือนักร้องแรป Korean วัย สามสิบสี่ ทำไมคนเรียกเขาว่าซาย เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนเขาออกอัลบั้มแรกในชีวิตที่มีชื่อว่า Psy from the Psycho World PSY Psy เป็นคำย่อของ Psycho ซึ่งแปลว่าคนโรคจิต อัลบั้มแรกออกมาโดนด่าและแถมโดนปรับเงินอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โทษฐานตั้งชื่ออัลบั้มไม่เป็นมงคล เนื้อหาเพลงเสียดสีสังคมและดันบ้าเล่นกัญชาในมิวสิกวิดีโอนะฮะ ช่วงแรกคนเกาหลีตั้งฉายาเขาว่านักร้องเพี้ยนเพียนแต่มาวันนี้จากกระแสของเพลงกังนัมสไตล์คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเป็นตัวของตัวเองของซาย เจ้าของสโลแกนไม่หล่อไม่สูงไม่ล่ำแต่ดังได้คลิปมิวสิกวิดีโอมีคนดูเป็นร้อยล้าน คลิปคอนเสิร์ตคนดูเป็นสิบล้าน แต่จะดังพอตีตลาดอเมริกาได้หรือไม่ มีอยู่วันหนึ่งซายสร้างความฮือฮาโดยประกาศว่าเย็นนี้กังนัมสไตล์จะบุกสนามเบสบอลที่อเมริกา เย็นวันนั้นเป็นการแข่งขันระหว่าง แอล เอ กับซานฟรานซิสโก แต่ไฮไลท์สำคัญคือในสนาม Dodger Stadium เปิดเพลงกังนัมสไตล์ดังสนั่นต่อหน้าแฟนๆ สี่หมื่นสามพัน คน มันเกิดขึ้นแล้วครับ เพลงเอเชียเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกในทุกสนามกีฬาแต่ชอทเด็ดที่สุดคือช็อตที่กล้องซูมภาพของซายขึ้นทีวีจอยักษ์ เสียงกรี๊ดชาวอเมริกันดังสนั่นซายจัดไปเต้นท่าขี่ม้าท่าประจำ GANGNAM ที่น่าสนใจกว่าคือคนที่นั่งติดกับซาย เขาคือสกูตเตอร์ซึ่งเป็นคนปั้นจัสตินบีเบอร์ให้กลายเป็นนักร้องเด็กที่ดังที่สุดในโลก ไม่กี่วันต่อมาซายได้ประกาศว่าเขาได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงของสกูตเตอร์โดยทั้งคู่มั่นใจว่าซายจะเป็นนักร้องเกาหลีคนแรกที่แจ้งเกิดแบบดังสุดๆในอเมริกา และล่าสุดกำลังเขียนเพลงเป็นภาษาอังกฤษได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอน ในสนามกีฬาทั่วโลกเปิดเพลงของเขาแล้ว และมีนักกีฬาคนไหนเต้นท่ากังนัมสไตล์บ้างพรุ่งนี้ ห้าโมงเย็นแชมป์พีรพลจัดไป สวัสดีครับ
오빤 강남스타일.